สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับช่องครัวใบชาครับ มื้อนี้ช่วงว่างๆ ตอนบ่ายๆ กินส้มบักม่วงครับ เด็กน้อยเอามาฝากอีกแล้วมื้อนี้ เอ้ย เป็นตาแซ่บแจ่วผม กลืนน้ำลายนำเด้อ ซิมมันก่อนเด้อ มา มา แก้ง่วงครับตอนบ่าย แซ่บ
โจ๊ะโจ๊ะ
ม่วงพอดีกิน อันนี้ง่ายเด้อ
คนไทยเรียกปังยำยำ
มา มา ครับ
โอ๊ย ไปกินอีก
แจ่วสูตรครัวใบชา
อร่อย
อย่าบังซีน
ขึ้นมาแล้ว
ยำยำยำ
ขึ้นขึ้น
โอ้ อีหยังวะ
จะจิ้มให้เหรอ หลังก็ครบแล้ว อะไรแซ่บปะ มาเด้อ มาเด้อ
กูดค่ะ กูด
แซ่บบ่ นี่ คำใหญ่ๆ เลย
แซ่บ
อ่ะ
เปรี้ยว
แซ่บครับ
ก็บอก
โอเคครับ